มันมาไง ยาฮู สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเปิดกาชาล่าอควอนะครับผม เรามาดูตั๋วกาชาผมก่อนเลยละกันตอนนี้ตั๋วกาชาผมมีอยู่343ใบผมจะแบ่งเปิดล่าอควอในเดือนนี้นะครับเพราะว่าผมมีเมกุมินอยู่แล้ว มาถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดกาชาล่าอควอกันเลยนะครับผม มาใบแรก กดไปที่อควา กดไปที่เมกุมิน แล้วก็กดยกเลิกหนึ่งครั้งแล้วก็กดเข้าไปเลย มามันจะได้ตัวอะไร ถ้าเป็นอควาเลยน่าจะดีมากแบบเราจะได้ ดองตั๋วกาชายาวๆมา โอ้โหได้ซัลลี่กับสิงโตร่าเริงนะครับผมเราสามารถเอาไปวิ่งใน stage วิ่งและให้มัน buff ให้เราวิ่งเร็วได้นะครับปะ เราไปดูรอบต่อไปกัน รอบที่2กดอควาเหมือนเดิมแล้วก็สูตรเดิมเลยสูตรเดิมเลย มาเผื่อจะฟุกได้นะครับ มากบอาปากแล้วเรียบร้อยอความาไหม ได้แวมไพร์เจมนะครับมา เดี๋ยวเราไปรอบต่อไปกันเลยละกันขอรีก่อน กดไปที่อควา พร้อมแล้วก็ กดไป มาเถอะอควาอความาเถอะอควา กบอาปากอควาแน่ๆมา โอ้โหได้เทพประยุทธ์บราวมานะครับ เดี๋ยวเราไปรอบต่อไปเลยละกัน รีเหมือนเดิมรีเหมือนเดิม แล้วก็ เราจะใช้สูตรยกเลิก7รอบนะครับรอบนี้ กบกบกบอาปากขออควาเถอะอควาอควาอควา มาโอ้ my god ได้หัวหน้ากาลีซีนาซิบิสโบเรือนะครับ <laughs> ปะ เรามาดูหน้าทีมก่อนเรามารีก่อน เดี๋ยวรอบนี้เรากดรัวๆกันไปเลย1 2 3 4 5นี่ไงอความันมานะครับผม เป็นยังไงล่ะเราเสียตั๋วไปแค่40ตั๋วเราก็ได้อความาละ ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบ กันเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย